มีเรื่องให้ดราม่ากันอีกรอบค่ะ เมื่อนักร้องลูกทุ่งสาวแซ่บอย่างสาวกระแตอาร์สยาม ถูกชาวเน็ตถามทำไมชอบโชว์เสมอหู พร้อมแคปชั่นข้อความถูกด่าหยาบคายบอกเหมือนจุดๆๆเข้าไปทุกวัน ขายเสียงหรือขายอะไร โดยงานนี้ค่ะสาวแต่กระแตอาร์สยามก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กโดยระบุว่าเชื่อว่ามีหลายคนอยากรู้ว่าทำไมชอบโชว์ ขออนุญาตตอบนะคะ ถามได้งับ อย่าอวดความพยายามค่ะ หุ่นแบบนี้ไม่ได้นั่งไถมือถือเฉยๆค่ะ มันคือวินัย มันต้องออกกำลังกายหนักๆ ทำเพื่อตัวเอง เพื่อสุขภาพ และอวดให้เห็นความสวยงามที่เราต้องอดทน งดข้าว งดขนมอร่อยๆ เพื่อการงานในอาชีพที่ดี และเพื่อความสุขของตัวเองค่ะนอกจากนี้ยังแคปข้อความที่ชาวเน็ตด่าว่าเหมือนจุดๆๆเข้าไปทุกวัน ขายเสียงหรือขายอะไร ซึ่งสาวกระแตอาร์สยามก็โพสต์ตอบกลับว่า เชื่อไหม มันยังมีมนุษย์กลุ่มนี้อีกเยอะเลยจริงๆ และรูปโปรไฟล์แต่ละเม้นอ่ะ โอ๊ย ที่โพสต์เพราะอยากเป็นกำลังใจให้กับใคร ก็ตามที่โดนแบบแต่อยู่ จงอย่าสนใจ เพราะเม้นพวกนี้ไม่ได้มาช่วยดูแลฉันยามเจ็บป่วย ไม่มีค่าไม่ได้สนับสนุนเรา จงทำในสิ่งที่เรารัก จงมีความสุข และใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็นต่อไป Don't care #สวยรวยปังต่อไป เธอหยุดฉันไม่ได้หรอกแบร่นะ คุณผู้ชม จะโพสต์จะเม้นอะไรเนี่ยก็ต้องระวังเงินในกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ